สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ได้เวลา รถบ้านนำเที่ยวของเรานะครับ จะทำการ เปลี่ยนแอร์หลังคานะครับเนื่องจากว่า แอร์หลังคาตัวนี้นะครับใช้งานมานานแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ บี ที ยู น้อยนะครับไม่ค่อยที่จะ เย็นฉ่ำชื่นใจสักเท่าไหร่เวลาเดินทางในช่วง ฤดูร้อนนะครับเพื่อนๆ ก็เลยจะจะทำการเปลี่ยนให้ บี ที ยู มากขึ้นนะครับ ก็ว่าจะใช้ประมาณสัก แปดพัน บี ที ยู ตัวนี้ไม่ถึงนะครับเพื่อนๆ ทำให้การ นอนหลับพักผ่อนในรถบ้านของเรา ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรนะครับ แล้ว ทางเจ้าของซึ่งเป็น ญาติกันกับแอดเนี่ยนะครับ จะทำการเปลี่ยนเองเลยนะครับตัวนี้ก็ทำเองภายในก็ตกแต่งเองนะครับ พอดีท่านเป็นวิศวกรด้านโยธาก็เลย มาอะแดปทำรถกันซะงั้นนะครับ เดี๋ยวเที่ยวนี้ทั้งสองวิศวกรนะครับจะทำการช่วยกัน ติดตั้งแอร์ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆคือตัวนี้นะครับ ก็สั่งนำเข้าจาก ประเทศจีนมานะครับ ประมาณ แปดพัน บี ที ยู นะครับตัวนี้ ราคาก็น่าจะ สองหมื่น ต้นๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำกันยังไง ก่อนอื่นก็คือ ต้องเอาแอร์ตัวเก่านี้นะครับเอาออกจากหลังคาออกไปก่อนนะครับเพื่อทำการเปลี่ยน เนี่ยครับแล้วก็จะมีซีลที่เรา ใช้ยางกันน้ำไว้นะครับก็ต้องแกะออกเพื่อ ให้ดูเรียบร้อยนะครับ ด้านบนที่เราเห็นนะครับจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นเอาไว้สำหรับชาร์จ ในขณะเดินทางนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ในรถ นี่ครับเราใช้กระดาษแข็งนะครับหรือกระดาษกล่องนะครับ เอาไปทาบกับ ช่องแอร์ตัวใหม่นะครับแล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัด เพื่อจะได้รู้ขนาดของ ช่องแอร์ตัวใหม่นะครับว่าเป็นขนาดไหนนะครับ เราจะเจาะเพิ่มหรือไม่นะครับกับ แอร์ตัวเดิม แต่ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวเก่านิดหนึ่งนะครับต้องทำการ เจาะเพิ่มนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเดี๋ยวเอาไปทาบ บนหลังคารถอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ทำอย่างนี้เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าขนาดของช่องแอร์มันเท่าไหร่ เราไปติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวพลาดขึ้นมานะครับเนี่ยครับเอามาทาบลักษณะนี้ แล้วก็ขีดขีดไว้นะครับว่าจะต้องตัดเพิ่มเท่าไหร่ ก็ใช้ ใบเจีย ตัดเหล็กออกไปเลยนะครับ ตัดหลังคาตอนนี้ลงทุนนิดนึงนะครับต้อง ตัดหลังคากันเลย ทำกันเองหมดเลยนะครับ ท่านหนึ่งเป็นวิศวกรไฟฟ้าท่านหนึ่งเป็นโยธา <laughs> มาช่วยกัน ช่วงนี้จะเรียกว่าช่วง เกษียณแล้วก็ได้นะครับ ทำอะไรเพลินๆกัน จะได้เอารถออกเที่ยวเวลาว่างๆได้นะครับเนี่ยครับ นี่ก็คือตัดหลังคาออกในส่วนที่ ยังกว้างไม่พอนะครับ ตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะ <coughs> เป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะติดตั้งแอร์ก็ดูคลิปนี้เป็น guideline ก็ได้นะครับนี่ผู้ช่วยเรานะครับ <laughs> ติดตามเจ้าของตลอดเลยนะครับ ผู้ช่วยผู้ช่วย นี่ครับมาดูข้างในกันนะครับเราตัดแล้วก็จะ โล่งๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มาเดิน สายไฟกันใหม่นะครับ อันนี้เป็นแอร์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆเป็นแอร์ใช้สำหรับ กับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เฉพาะที่เราใช้กันกับพวกรถบ้านนะครับ นี่เป็น camper van นะครับเพื่อนๆใช้สำหรับเดินทางพักผ่อน นี่ครับตัวนี้เลย นี่แหละครับติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเก็บ กรอบขอบนิดนึงนะครับที่เห็นโบโบอยู่นะครับ ก็จะเป็นอันเรียบร้อย พร้อมเดินทาง พร้อมท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับติดเรียบร้อย ปิดกรอบเรียบร้อย นี่ครับเจ้าของรถนี่ติดกรอบเองเลยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ออกแบบเองอะไรเองทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวเราไป ชมด้านบนกันนิดหนึ่งนะครับเป็นลักษณะไหน นี่ครับสภาพรถก็เป็นรถตู้นะครับ นำเข้าจากเมืองจีนนะครับ ด้านบนก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์สองแผง ติดวางตั้งติดตั้งไว้เพื่อ เอาไว้ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ในขณะที่เราเดินทาง นี่นะครับสภาพของ แอร์ Made in China นะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวแอร์เสร็จก็คงจะไปฉลองกันตอนนี้ฉลองกันหลังจากงานเสร็จแล้วก็ นั่ง รับประทานอาหารกันปิด ท้ายรายการ นะครับเพื่อนๆก็ดูท่าทางจะอร่อยเลยนะครับ ครับท้ายสวนม่วนเกษตรครับรู้มาบอกหมดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ